โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Don't Starve Together นะ กับเกมเอาตัวรอดสไตล์อินดี้นะ
เออ
ก็อย่างแรกเลือกตัวก่อน หลังจากที่เราผ่านๆตัวไปคงมีคนเชียร์ผมเล่นซาสึเกะกันเยอะอะมา เอาตัวนี้กันแล้วกันนะฮะ
อ้า
ก็จริงๆตัวตัวละครซาสึเกะเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่ในในเกมให้เราเลือกเล่นหรอกนะ แต่ว่าอันนี้เป็นเวิร์กช็อปนะที่มาจาก Steam ส่วนเกมนี้ก็สามารถหาซื้อได้ใน Steam นะผม ซึ่งราคาตัวเกมก็อยู่ที่ประมาณร้อยนิดๆเท่านั้นเอง ตอนเฉพาะมันลดราคานะ แต่ราคาเต็มเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยนะครับผม สำหรับตัวซาสึเกะมีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ มี
อ้าวของหาย
เนตรวงแหวนกับอะไรวะ
ป๋าอย่าเก็บเอ้ยอย่าอย่าใส่เมฆวงแหวนนะเลื่อน
เล่นวงแหวนด้วยเหรอ
เฮ้ยใส่เลือดลดแล้วมันได้อะไรอะใส่ได้อะไรอะ
รถ วิ่งไวขึ้น
แค่นี้เหรอ
แค่เนี้ย
ใช่ครับ
โอ
โอ้โห้
วิ่งไวปี๊ดเลย
ข้อดีมันอยู่แค่นี้เอง
โอ้ใส่เลือดลดเอ้ยไม่เป็นไรมาเอาเอาเอา เป็นข้อดีที่โอเควิ่งตามลูกฝุ่นทันป่าวะ เฮ้ยทันทันทันเฮ้ยเจ๋งวิ่งตามลูกฝุ่นทัน
ป๋า เป็นที่หมอดสมุด
โอเคลบไป
ครับ
นี่เฉาะ
มันน่าจะตีหมูได้ด้วยเนาะทำไมมันไม่ตี
โอ้โห
ตีได้
หมูให้เราอะ
อ่าฮะ
ตัวใหญ่
ตีได้สั่งตีดิ
สองตีเลย
อ่าฮะจึ๊บ สายแห่งการต่อสู้นะว้าว
โอ้โห
โอ้โหเชฟชิปชิปชิป
เออ
ชิต อือ
ไหนเก็บเนื้อด้วยดิ
วอช
เก็บหมดเลยพี่ไอ้
ในวงแหวนไฟแล้วฮิวตัวเองไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ป๋า
โอ้โห ไม่ดีแล้วนึกว่าจะดี
พี่ไอ้ไอ้ไอ้เนี้ยมันคือที่ชุบ อันเนี้ยเก็บด้วยนะ
เออ
ผมเก็บไว้ให้อ่ะที่เหลือ
เอานะก็สำหรับเกมนี้เป็นเกมแนวเอาตัวรอดนะเพราะฉะนั้นวันแรกของการเริ่มเล่นเนี่ย เราก็จะต้องตุนเสบียงหาอาหารสะสมไว้เยอะนะครับผม
ๆกองไฟ
สำหรับเกมนี้จะมีค่า status หลักๆที่สำคัญอยู่ทั้งหมดสามตัวนะฮะก็อุ้ยไอไอแมงมุมเชี่ยแดกเนื้อ แดกเนื้อชิบหายนะ ก็จะมีค่าสมองนะครับผมค่าความหิวและค่าเลือดของตัวละครนั่นเองนะ
นี่นี่นี่มาครับโอเค
เอ้ยอิริยานี่ห้าวจังเลยเว้ยเฮ้ย
นี่ที่หลังอย่าใช้ของฟองก็ได้เนี่ยอันเนี้ย
อืมอืมเห็นไหมพอพอแม่งเล่นอิริยาแล้วห้าวเอาสั่งตีดิสั่งตีมุมดิให้มันระเบิดตัวนี้บึ้มบึ้มเออ
เดี๋ยว
โคตรเถื่อนกระโดดปีเป็ด
พี่ไม้ไอ้ไอ
แล้ว
เออ
เอา
มีใครกินเนื้อซอมบี้ได้อีกไหมเนี่ยเอ้ยเนื้อ monster
เนื้อไปย่างดิ กดล่างมาแล้วก็ย่างย่างไม้ไอ้ย่างไงเนี่ย
โอ้ที่ชุบบาน
ซาสึเกะกินเนื้อ monster ได้ปะ
เอ้ย พี่ไอ้เอ้ยกดผิด
ปอนปอนซาสึเกะกินเนื้อ monster ได้ไหม
เอ้ยกินไม่ได้ฝาเดือดรถ
อ่าเนื้อเขา
<laughs> พี่ไอ้
เอ้ย shit
เนื้อเขา
เนื้อ monster เก็บไปก็กินไม่ได้ไอ้
อ่า พี่ไอ้ย่างก่อนดิพี่ไอ้ กดลากไปที่กองไฟนั่นแหละ
สร้างไฟเหรอ
ตั้งแล้ว
ตั้งแล้วครับตรงนี้ครับ แต่ใช้ของ
อ้าว แล้วไอ้ตังมาอยู่ในตัวนี้คนเดียวอ่ะ
ปอนก็ได้นะ เฮ้ยเอ็กคุณ
ไอ้ไม่สร้างไอ้อ๋อสร้างเนี่ยเอ้ยนี่มีหลุมมีหลุมโอ้ยสร้างโอ้ยทำไมไฟมืดจังวะ
โอ้ยเกือบตาย
เอ้า เออมอสอันนั้นจริงๆด้วยพี่ไม้หนูก็หลุด
เหรอ
ปิดปิด
ปิดปิดปิด ออกไปปิด
มอดอะไรวะ
ไอ้มอสสมุดอะดิมี่ลงปะ
มัดสมุด
ที่ว่ามันบอกว่า
เหอะ
item อะไรกินเราได้อะไรอะ
ไม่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 ได้ลง
เนี่ยมันบอกมาเลยว่าแครอทกินเพิ่มความหิว สิบสองจุดห้าเพิ่มเลือดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ได้ลง
หนูหลุดไปเลยอ่ะ
พี่ไอ้ออกเข้าใหม่แล้วก็ปิดปิดไปเลย เออ
อุ้ย ของกระจายเลย
<laughs>
ปึ๊บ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 
เฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้
เฮ้ยเก็บหนังหมูเก็บหนังหมูเก็บหนังหมู
ไฟไหม้เก็บก่อน
เรียบร้อย ลาก่อน
เอ้ยเก็บเก็บเก็บก่อน เก็บไม่ได้
อีกดอกไม้
ไงมีเยอะปะ
โอ้โห ไม่ได้
ไม่ไหม้แล้วนะไม่ไหม้แล้ว
โอ้โห
ดาบซาสึเกะมัน damage เท่าไหร่วะเนี่ย
ตีสองทีตายมั้งป๋าน่าใช่
ต้องหาตัวเลือดเยอะๆตัวอื่นก็สองทีตาย
น้ำมุมอ่ะ
โอ้ยแมวโดนกบแมวโดนกบดึงลิ้นโอ้ย เรียบร้อยแมวแตก เสือกเลยเสือกเลย
โอ้
โอ้ยกบกบอืม ไปดึบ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  หาของจากกองฝุ่นฮะ status หลักๆของเกมนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดสามตัวนะแต่ status ที่หลักที่สุดก็คงจะเป็นค่าสมอง นะคือเกมนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าค่าสมองมันเหลือตกต่ำเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวละครเริ่มเห็นภาพหลอนและเมื่อถึงต่ำถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยตัวละครก็จะเริ่มถูกภาพหลอนโจมตีนะ
พี่ไอ้นี่เก็บหมดเลย ตอนแรกไฟไฟจะไหม้
แตกแตกหมด
เนี่ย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 กองเนี่ยของพี่ไอ้หมดเลย
ปึ๊บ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  เริ่มหาที่อยู่อาศัย อาหารเสีย อุ้ย โห ลบเลือดยี่สิบ
เออใจเย็น Berserker เออเออใจเย็น
ทิ้งเถิด เสียวระแวง berserk เหลือเกิน เดินใกล้ๆกูทีนี่ อืม
ตัวนี้ใครอ่ะ อ๋อเพื่อน
เออคันหู
ช่วยด้วย Berserker Berserker ช่วยด้วย
อ้าว อ้าวทำไมหนีกันแค่แมงมุมสองตัววะ
จะไปทางไหนกันน่ะ
โอ้ยห้าตัวปะ
ท้อท้อ
เจียมันเจีย
ท้อ โอ้ย
แตกแตกสองแตกสอง
ไปทางไหน
Berserker แม่งโคตรฮา
ตัวไอก็เรียก berserker ได้ทำไมไม่เรียกออกมาวะฮะ
อันนี้ของใครอ่ะ
ก็ก็นี่ของหนูไม่ใช่เหรอ
อ้าว ไม่ใช่ของไอ้ตังเหรอ
มั่วมั่วมั่ว
อ้าวไม่ใช่ของ
อ้าว
มั่ว
ตังเหรอ
อ้าวของพี่ไอซ์ไปไหนวะ
บ้าของนี่ไปไหน
เอ้ยจะอยู่กันแต่ตรงนี้หรือไง
อ่ะ ไปเดินทางนี่ จะไปไหนอ่ะ
เฮ้ยแล้ว Berserker ไอหายไปไหนอ่ะไอเสกออกมาแล้ว
ไอตัวนั้นน่ะเมื่อกี้ไม่เห็นมันยืนข้างพี่ไอซ์อ่ะก่อนตายอ่ะให้ก่อนออกอ่ะ
เออก็มันเดินมาเนี้ย
แล้ว
ไม่ใช่เหรอ
นู่นไงแล้วเจาะใครอยู่ข้างบนน่ะ ใครทำเจาะหล่นอยู่อ่ะ หมดเวลามันไง มันมีเวลา
ป้าจอก
อ๋อ damage ห้าสิบ damage ห้าสิบ
เฮ้ย
อืม
ป๋า
กูควรลองไหมเนี่ย ชิบหาย
อ่า Berserker ตังช่วยด้วย
อ้ากินไข่เน่าเฉยเลย
เดี๋ยวแม่งระเบิด บึ้ม ว่าแล้ว โอ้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 วัววัววัวระเบิดมัน บึ้ม
โอ้โหขี้แตก
เก็บ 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 เก็บ
พี่ไบร์ทเห็นจอกอยู่ตรงไหนอ่ะ
กดแมปดู กดแมป เห็นไหม เลื่อนดูข้างบนน่ะ มีจอกอยู่รูปเหลืองอ่ะ
กุญแจกุญแจกระดูกตา
เฮ้ย
เรียบร้อย
กูจะเอาไก่ใส่เนตรวงแหวนล่าไก่แม่ดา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 แชทเฮ้ย มึง มึง ไอไก่เหี้ย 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 ไก่ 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 โดนแน่มึง โดน โดน ไอไก่เชี่ย ไก่เชี่ย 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 ไก่ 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 ไก่กู เร็วๆ ไก่ เลือดกูจะหมดแล้ว เร็วสิโว้ย อือ อือ มาซบ อืม เฮ้ย ไอไก่เชี่ย
โอ้ ทอง
ไก่
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
มาซบ นี่วิ่งนี่ตื่นแมปแล้วเนี่ย
อ้าวพี่ไอ้ลองตาย
เดี๋ยว
กำลังจะสร้างอ่ะตีมันให้หน่อย
ใช้วิธีวิชามาร
ได้ได้
วิชามารล่อไก่ วิชาเบอร์รี่
อ้าว ไอ้เหี้ย
อ้าว เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้
เกิดมาเกิดมาตีกูแล้ว
วิชาเบอร์รี่แสนอร่อย
ป่ามันเหยียบพี่ไอ้
เหี้ยมาก
อ่าฮะวิชามารล่อไก่วิชาเบอร์รี่แสนอร่อย เดี๋ยวมันจะมากินเบอร์รี่ฮะเราจะวางเบอร์รี่เอาไว้
ระวังกบอ่ะ กบแม่งเกรียน
นี่เบอร์รี่แสนอร่อยมาแล้ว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 มึงมาแล้วแหมเจอเบอร์รี่แล้วมึงอร่อยอร่อยมาเราเลยมามามาเร็วมาเร็วโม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 เฉาะเรียบร้อยมึงตายชิบหายอืม แล้วกูวิ่งหลงมาไหนวะเนี่ย โอ้
อะไรอ่ะหอก
เอาล่ะเราต้องเริ่ม หาแร่นะฮะ
เบอร์เซอร์เกอร์เบอร์เซอร์เกอร์ตูอยู่ไหน
ปัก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 
เอาไปหาหน่อยดิ
มันตามมาอยู่ข้างบนแล้วเนี่ย
ไปได้ไงวะ
มันตามกูไงไอ้ปอน
ปัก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 
เออ เจ้าของอยู่ข้างล่าง
อืมปัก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 
โอ้รังพึ่งแตก
อะ
อืมปัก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 
เฮ้ยตัวอะไรวะ
ไม่รู้วิ่งหนีมา
เออ
โอ้
เดี๋ยวระวังแบบมุม นะตามมานี่ตามมานี่ แต่มุมแล้ว
โอ้โห ดิเม่
เอา
โดนแมวข่วนตาย
ตามนี่ตามมานี่มี
แมวมันมากินเนื้อแล้วไงมันเอาเนื้อกูไปแล้ว
ตั้งกองไฟก่อนแล้วกัน
แมว แมวปะทะแมงมุม
เดี๋ยวตามมาเลยแมงมุมเยอะแมงมุมเยอะมาก
เอาแล้วแมวโดนแดกเป็นที่เรียบร้อย
เฮ้ย หมูป่าไอ้หมูหมาป่านี่มา
เอ้ยแมงมุมเชี่ยเอาเนื้อกูไปชิบหาย
ใครโดนผึ้งต่อยวะ
พี่ไอ้เดินมานี่พี่ไอ้ระวังตายจะมืดแล้ว
โอ้ชิต
เดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่
รังผึ้งแตก
ระวังระวัง
ว้าว
อ้าว
มืดแล้วมืดแล้ว เดินเดินใกล้ๆผมนะเดินใกล้ๆผม
ทำไมพี่ตายบ่อยจัง
เอ๊ะ หรือว่าลืมถอดไอ้นี่วะเนตรวงแหวนป่าวะชัวร์เลย
ของก่อน
ใช่ป่าวะ
น่าจะใช่ป่า เดินรถเลยป่ะแบบ
มันหวบหายไปเลยเมื่อกี้ นี่ไง
ไอ้ระวังพี่ไอ้
มันมืด
มืดแล้วอยู่ใกล้ๆผมอยู่ใกล้ๆผมอยู่ใกล้ๆผมอะ
มองไม่เห็น ไม่เห็นตัวแก
นี่ไงไม่เห็นเหรอ
โอ้ shit
เธอ
นี่ขึ้นมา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  ถึงแล้วจะถึงแล้วขึ้นมานี่พี่ไอ้นี่
เติมอาหารกิน กิน
ขึ้นมา
ไปริมให้
ซ้าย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 
ให้อะไร
ซ้ายไปอะ
ไม่เว้ยตัวฉันมอง
ไหน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปแป๊บนึงโดน
อะไรไม่เห็นเลย
ระวังระวังตายระวังตาย
ไอ้นี่บัง
พี่ไอ้กด เอ็ม พี่ไอ้กด เอ็ม สว่างแล้วโอเค
โอ้เข้าสู่วันที่สาม
เกือบเกือบ
นี่อาจจะเป็นเพราะว่าตัวฉันด้วยหรือเปล่าวะมันมองไม่เห็นเลยกลางคืนอะ
Day three
กดเอ็ม
เป็นทุกคนแหละ
เห็นไหม
แล้วเบอร์ไซเกอร์หนูไปไหน
ผมเปิด ไม่รู้อ่ะพี่
คอยดูก็เห็นอยู่สองตัวเนี่ยกดคลิกขวาใส่ตัวมันหรือเปล่าทำให้มันไม่เดินตามอ่ะ
เนี่ยเลยมันตามมาครับผมไอ
ขุดแร่ขุดแร่ขุดแร่อืมออกออกออก
เนี่ยพี่ไอ้กดที่ขวาที่ตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้ย berserker ไอ้พวกนักทำลายเฮีย
โอ้โหระเบิดสองรอบ
มันตามตังอ่ะสองตัวเลยอ่ะ
เฮ้ย ออก
ดาวเด่นไว้ดาวเด่น
เฮ้ยวิญญาณใครระวัง
แอะพัง
ที่มาตัวหนึ่ง
นี่เห็ด อืม อุ้ยเก็บขี้มาทำไมวะเนี่ย
พี่ไอ้กดที่ berserker ยังตัวหนึ่ง ลองกดดูอะ ขวาเอ้ยผีมา
อุ้ยเฮียวิญญาณ อย่า berserker อย่าระเบิดตรงนี้ โอ้โอ้โอ้ โห นี่ไงไอ้เนี่ยพอผีตายมันก็เป็นก้อนถ้วยใครอะ
อ๋อ ตัวพี่ไอ้เปล่าลองเก็บดู นั่นอ่ะ
ไม่มีตรงไหนปลอดภัยจากแมงมุมเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่น่ามี
โคตรเยอะมี
แต่ก็ข้อดีก็คือเรามีที่ชุบเรื่อยๆ
จะตายเลยเลยก็ได้
ก็เยอะไป
เผื่อเราตายบ่อย
เออขอกองไฟหน่อยไม่มีข้าวกิน
ได้แป๊บหนึ่งพี่
เฮ้ย กูเห็นไก่แล้วกูเดือดมันว่ะ
ย่างเลยพี่
นี่เลย
ไอ้เขียวๆกินได้แต่บางอันแล้วก็กินไม่ได้นะระวัง
เดี๋ยวกูย่างสดด้วยวิธีธรรมชาติด้วยลูกดอกไฟ
โอ้โห
เป่าปึ๊ก
ไก่แตกเว้ยป๋าไก่แตก
ไหนวะโอ้ยเหี้ยไก่โดน berserker กระทืบตาย โอ้ยกูเลยจะเดินเข้าไปเก็บของดีนะ
เอ้า
อ้าว
ไม่ระเบิดกูตายชิบหาย เก็บ
เลเวลสามแล้ว
เก็บ เดี๋ยวแม่งระเบิดเสียว
อ้าว
เก็บเก็บเฮ้ย
เอาย่างให้พี่แป๊บหนึ่ง
อ้าวดิมี่ทำอะไรอ่ะพี่
อ้ออ้ออ้อ
โอ้ค้างใหญ่เลยอ้อยอ้อยอ้อย เป็นไรพี่
เวลหกแล้ว ตายอีกแล้ว
มันก็ก็ไม่เหยียบกูตลอดเลย
อืม โอ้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 
เฮ้ยมันไปไหนอีกแล้วอ่ะ
ตีมันตีมัน
โอ้โอ้
เดินหนีอ่ะ
ตีมัน
โอ้ชิตโอ้ชิตโอ้ชิต เออ โอ้ดิมี่ฆ่าน้องกระต่ายทำไมอ่ะ
<laughs>
น่าสงสาร
มันเดินหนีไปไหนวะ
เดินไปหาตังค์อ่ะพี่กด เอ็ม ตัวคล้ายๆพี่อ่ะ
เดี๋ยวนะ ต้องหาอะไรกินประทังเลือดนะ งับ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 
ตี เอาไปอีกไหม
เสียงอะไรวะดึงดึง
งับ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  เนื้อพี่เยอะจัง
มีเนื้อซอมบี้อีกเยอะเลยอะ
โอ้ยเนื้อซอมบี้กูไม่เอากินไม่ได้
ไม่ได้ให้
แล้ว Berserker หายไปไหนตัวหนึ่งวะอ๋อ
โอ้ลูกดอกไฟ ปึ๊บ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 เดี๋ยวมีตุนท่านไม้ไว้เยอะเอาทองมานี่เอาทองมานี่
อืม
ทิ้งทองเลยเดี๋ยวเก็บ ปึ๊บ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 โอ้โห ค่าสมองใครเนี่ยเริ่มเห็นวิญญาณแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เขา
แปดสิบเจ็ดแล้วค่าสมอง ร้อน
สมองดีมเต็ม
แต่คนเล่นไม่เต็มใช่ไหมสมองไม่เต็ม
เออ
สมอง
ริมเต็มไง
สมองในเกมเต็มแต่สมองคนเล่นนี่ไม่เต็ม
ใบไม่เต็ม
ล้นเขาเรียกว่าเออล้นมา ให้มาเยอะที่บ้านให้มาเยอะล้น
ตู้หู
เฮ้ยแมวแมวเหมียวแมวเหมียวเป่าลูกดอกใส่แม่งโอ้ยร้อนร้อนแมวร้อนแมวย่างแมวย่างนี่พี่มาดูแมวย่าง
มันสงสารมัน
เฮ้ยมาดูเร็วโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันกระโดดกัดกู
เห็นแล้ว
ตอนกูหมั่นไส้
ไม่
กัดกู
ไก่ว่ะ
ชุบหรอก
เหรอกัดกูเหรอย่างแม่ง
จัดดิ ทำไมมันตามตังวะ
เออพี่ไบร์ททำไมมันตามแต่ตังอ่ะตัวหนูอ่ะ
แมวย่างแมวย่าง
เบอร์เซอร์เกอร์
สอง Berserker ตายไปตังกี่ตัว
สองเลย
สอง
สองตัวเลยเหรอแล้วแสดงว่าไอ้ตามไปกดคลิกคลิกเอาไว้ดิ ไอ้ตามก็ต้องกดให้มัน
อ้าว
stay ตัวหนึ่ง
เฮ้ย ฟันปลอม
แล้วให้ไอ้กดตัวหนึ่ง
ว้ายว้ายโดนหนวดตี
หนวดหนวด ทำไมนึกถึงชาเห็น
ไปเป็นเพื่อนหน่อยดิเร็วไป
แบบแบบแบบ
มาสะกดสเตลเอง
พี่กด M มาเดี๋ยวก็เจอมันเดี๋ยวผมตัดไม้ก่อนไม้หมด
มีผีเบื่ออุ้ย
อ้าว
เจมี่เอาม้าเหล็กไหมให้
เอ้ยไม่เอานี่หมูตีแล้วหมูไปตีแล้วเอาหมูวิ่งหนี
มันเอามาเอาหมูมันไฟหมูมันไฟ
หมูตีมันหมูว้ายหนวดหนวด
ไฟหนวดเลย เอ้ย
โอ้ไอไฟ
<laughs>
น่าจะถ้วยพี่ไอ้
ชาลาเห็ดชาลา
อ่ะเอาฟันปลอมไปด้วยให้
อันไหนตัวฉันวะ
ให้ฟันปลอม
นู่นอะถ้วยอะ ยังไม่เห็นเลย
ลองหนวดตี อ่าหนวดโดนตีตาย
เรียบร้อย
โอ้
โอ้ยไอ้หนวดเชี่ย
โอ้
กูจะเก็บของอีกชิ้นเดียวมาไงไอ้ชิบหาย
โอ้ ยกดผิดกดผิดเบอร์เกอร์โอ้ยเกือบละ
ได้ได้
แม่งอยู่ใกล้
เก็บแล้วก็เดิน
ไอ้หนวดได้
แม่งไม่ได้เลย
ถอยเก็บแล้วก็เดินถอย
พี่ไอ้ระวังตายเลือดเหลืออะไรละ
เออ
ครึ่งหนึ่ง เฮ้ยไฟไฟสร้างไฟเร็ว
เวลาเรียกมัน มันยังไม่มืดยังไม่มืด
โอ้
เดี๋ยวอย่าเดี๋ยว
ไปมันไปไหนอีกแล้ว
ตีผีตีแมมโม
อ้า
โอ้ย
เออก็ถูกหนวดตีก็โดนหนวดดึง ขอฆ่ามันเลยแล้วกันนะ
เออเอาเลยตามสบาย
เอาละแค่นี้ต้องชำระกันหน่อยละมาไอ้หนวดเหี้ย
เฮ้ยแมงมุมบานเลยตังเคียนอ่ะ
เอาแล้วใครไปกด follow stay วะ
อะไรวะ พี่ไอ้พี่ไอ้ตามบอลมามามา ระวังไปมืดละ
เอาอีกแกเอาอีกแกซอนซอน
ชิบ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  โอ้ยกู
พี่ไอ้ตามมาเลยตาม
อะ
เอ้ยแมงมุม
จ๊ะเอ๋ จุ๊บหน่อย
เอ้ยกดผิด
เก็บแล้วก็ถอยออกมาสิ
ตีตี เอ้ย
ทันไม่ถอยถอยไม่ทัน
โอ้
มันดุร้ายมาก
ยโอ้ย เข้ากองไฟเลยจะมืดแล้วครับ
นวดนวดนวด
เข้ากองไฟเลยมืดแล้ว
ให้ตายเสีย
อ้าวให้เนียดพี่อ่า อะไรกันตรงนู้น พี่ไปเก็บของเปล่า
โดนไอ้หนวดตี
ถือไฟไว้ถือไฟไว้ถือไฟไว้สองไว้ โอ้ยเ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 อ้ย
เอ้ ยเอ้ยเอ้ย
ให้มันมุดลงไปก่อน
ลอง
เออ
ไม่เกรียนว่ะ
ตังอันไหนตัวแกวะ
ออกมาออกมา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ตัวข้างบนตัวแกวะ
ตีมันได้ไหมตีมันได้ไหมตีได้อ้า
<laughs> มันตีแรง
โอ้ผมนับซ้ายอ่ะ
พังเลยเว้ย
เออมันก็
นี่เอาไปตีแล้ว
เออเอา Berserker มาก็จบแล้วเนี่ย
แล้วก็จัดการ
เออ
แล้วก็จัดการ
เออทุบมัน Berserker ทุบมันเออ
ตีอยู่ ตังมาช่วยกันตีดิ
แตกไอ้สัตว์
ได้อะไรป่ะตอบแหละ
เนื้อเนื้อโง่
โอ้โห
ๆแต่แม่งเฝ้าของโหด
นี่มันตีมันมันตีมา
หาของต่อหาของต่อ
เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
อะไรหรอพี่ไอ้
ตุนของกันเร็วตุนของกันเร็ว
ไม่ดีไม่ดีพี่ไอ้ถ้าเจอไอชิ้นเนี่ยเก็บเก็บด้วยนะทีหลัง
เอา
ไปตีแมงมุมอ่ะ
เฮ้ย อันนี้ก็ day สี่แล้วนะฮะโอเคฮะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวคลิป video นี้ผมขอจบเอาไว้แต่เพียงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ สำหรับ part หน้าก็ดำเนินเรื่องราวต่อจากนี้เลยนะผมอย่าลืมติดตาม subscribe กันเอาไว้เพื่อรับชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับ สำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านเอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
เจ็บไปบาย
บาย บาย
เจ๊กู